โย จุ๊บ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 สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Super Bunny Man กระต่ายสายฮาก่อนจะเล่นเกมขออวดรูปน่ารักน่ารักที่ วาดส่งมาโดยน้องจันเจ้า เอฟ ซี ของพี่ทองดีนะครับ รูปน่ารักมากเลยครับ จันเจ้าขอบคุณมากเลยนะครับ แมวตัวนั้นนั่น คือใครนะแสบเหรอบ้านพี่ทองดีแมวไม่น่ารักถึงขนาดสีชมพูนะ <laughs> อ่ะมาลุย Super Bunny Man กันต่อไปด่านที่ยากขึ้นนะครับ สงสัยจังจะ party mode นี่เป็นยังไงลองดูสิสองคนสามคนสี่คน โอ้ อยากเล่นสี่คนนะ เดี๋ยวรอฟ้าใหม่มานะครับใครที่มีโปรแกรม stream นะครับอยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนี่ย ไป inbox บอกได้ที่ Facebook ทองดีโชว์นะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์เพจ Facebook ทองดีโชว์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไป inbox บอกกันจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับคราวก่อนเล่นถึงด่านสี่ด่านห้าด่านหกนะครับ ด่านเจ็ดนี่ แม่ลำเจียก <laughs> แอบมาเล่นเดี๋ยวลองไปดูที่ด่านเจ็ดนะครับทำไมแม่ลำเจียกเก็บแครอทไม่ได้ไป ไป ขยับ โอ้มันไกลมากเลย งั้นถอยก่อนดีกว่าต้องใช้วิชากระโดดนะครับเหยียบฮึบว้าเอาเอาเอาข้างล่างก็มีนี่ รุบไปข้างบนนะโอ้ย โอ้ยมีอะไรแหลมๆด้วย อ๋อแครอทอยู่ตรงนั้นแครอทอยู่ตรงนั้น อ้าวใจเย็น ฮึบ ไอ้ โดนขา โอ้มีเลือดด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้นะเนี่ย ไปเอาแครอทกัน จับไว้นะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับลงได้หรือเปล่าไม่รู้ลองลงไปดูนะครับ โอ้โอ้ปล่อยแครอทกัน เอาละนะ โดดเอ้ยเอ้ยขาขาเกือบโดน โดดเอ้ยพลิกไปเอ้ยลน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 เก่งไปเก่งไป ทำไงอะ ปล่อยแครอทกัน ปล่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยแท็กขึ้นไปอุ้ย มีความหวังมีความหวังฮึบ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยเราทำได้เราทำได้ เราทำได้ เอ้ยไปอีกไปอีก โอ้ยเราทำได้เราทำได้ เรารอดตาย ไป โอ้วาร์ปอยู่นั่นนะครับ โอ้แต่มันก็จะมี มีหนามแหลมขวางอยู่ โอ้ยสวย สวยเอาละครับ ไอ้แดงๆนั่นคืออะไรว้าย เฮ้ย เอา <laughs> เออสนุกดีเอาเอา เอาไปก่อนแล้วกัน แครอทอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ <laughs> แม่กลิ้งมันจะ อึ๊บ เอ้ยแมวแมว ว้า อันนี้ต้องระวังนะครับ ไปเอาแครอทกัน เอ้ยไกลเกินเอาค้างต้นไม้ ฮึบ หยุด หยุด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 เก่งไว้เก่งไว้ อ่ะเก่งไว้เก่งไว้ ไอ้โดนไอ้แดงๆไม่ได้เอาไงน่ะ อ้า โอ้ย เออเออเออ เออเอาขาไปค้ำไว้ก่อน โอ้ย ถอยกันถอยกัน ฮึบ ปั๊บสวยพอดีเลยพอดีเลยจับไว้ แท็บไปข้างหน้าหน่อยเอาละครับเอาละครับคราวนี้มีหวังมาก โดด เอ้ยกิ้ง เน่เน่เน่ ฮึบ อึบเอ้ยตกอึบอึบ อะไรอ่ะ โอ้ยเข้าวัด สุดยอด พ่อกระต่ายแม่กระต่ายโดดข้ามไปเลย ลูกลูกกระต่าย เอ้ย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 แครอทอยู่นั่นครับปั๊บ ทำไงอะ จับไว้โอ้ยเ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 อ้ย <laughs> กลับมาที่เดิม จะจับแครอท อ่ะ มันไม่ไปอ่ะ พากันออกมาก่อนไม่ได้เหรอแครอท เออถีบแครอทออกมาเออถีบแครอทออกมา เออ เออเออ กลับไป อะไรกับชีวิตฉันเนี่ย เอาละ ไป โอ้โห สุดยอด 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 <laughs> เอาละครับ ได้แครอทละ เอ้ย เอียง โดด เอ้ย ค้าง พลิก เดี๋ยว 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 ไปทางโน้น เออ ดีมาก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอาละ อ๋อ ต้องมาขึ้นนี่นะครับ ปึ๊บ โอ้ย <laughs> ช่วยเด้งตูดฉันหน่อย เออ เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ ยากมากๆเลยครับ ยิ่งเล่นยิ่งยากนะครับ เอา โอ้ย โอ้ นี่ฉันห่วงแครอทฉันมากเลย สำเร็จ สำเร็จ ปาปาปามปาปา หน้าแหกแล้วอะ ยังไม่ตายใช่ไหม เลือดออกสามหยด ไปต่อ นี่แครอท ปั๊บ สวยงาม ยืน โอ้ยโดดขึ้นไหมอะ ช่วยดันตูดหน่อย เออ เอาแครอทไปก่อน เอ้ย โดดทำไมแล้วจากขึ้นไม่ได้แล้ว อึ๊บ เอาละ นี่เป็นไงล่ะ ส่งแครอทขึ้นไปก่อนนะครับ เอาละ อุ้ย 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 ข้างบนมันมีหนามอยู่ โดนสปริงไม่ได้นะครับ เอ้ย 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 โอ้ย โอ้ย ตูด ตูด โอ้ย โอ้ย โดนตูดนิดนึงอะเมื่อกี้นี่ อ่ะ จับแครอทก่อนเพราะคุณ จับไว้ วาร์ปอยู่ข้างบน อ๋อไปที่หิมะแล้วนะครับ ป้าปาปาปาม มีน้ำด้วยเหรอ อ๋อมันคือน้ำแข็ง มันเย็นมาก เนี่ยเย็นหลังมากเลยโอ้โหสบายหลังมากเลย นั่นมนุษย์หิมะนี่ ลงไปละมนุษย์หิมะ ช่วยลงไปเออเกะกะ ลงไปอ่าช่วยขวางทางเรานะครับ เอา อ๋อ ฉันจะไปจับน้ำแข็งทำไม เอาน้ำแข็งไปด้วยทำไม เออเออลื่นลื่นลื่นโอ้โอ้ยังไม่ตายไม่ตาย ข้างบนมีอะไรเปล่าอ่ะ โอ้แครอทอยู่ข้างบนทำไงอ่ะ นั่นน่ะแครอทอยู่ข้างบน งั้นไปก่อนแล้วกัน อ่า ช่วยมาขวางทางไว้นะ โอ้ยอย่างนี้อดได้แครอทแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันลื่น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  คลิปนี้ก็พอก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปรับฟ้าใหม่ละเดี๋ยวจะได้เล่นคู่กันแล้วนะครับก็อย่างที่บอกใครอยากเข้ามา เล่นแบบเป็นทีมกันนะครับแล้วก็มีโปรแกรม stream นะครับเข้าไป inbox บอกได้ที่เพจ Facebook ทองดีโชว์นะครับเดี๋ยววางลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับและคราวหน้าลองมาพยายามกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ